การยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ภงด 53 ผ่านอินเทอร์เน็ต แบบภงด 53 เป็นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ตามมาตรา 3 เตรัสสะ มาตรา 69 ทวิ และการเสียภาษีตามมาตรา 65 จัตวาแห่งประมวลรัษฎากร ผู้มีหน้าที่หักภาษี ณ ที่จ่ายและนำส่งได้แก่ รัฐบาล องค์การของรัฐบาล เทศบาล หรือองค์การบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น ซึ่งจ่ายเงินได้ตามมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร เช่น ค่าเช่า ค่าซื้อสินค้า ค่าจ้างทำของ เป็นต้น ซึ่งจ่ายให้กับบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลใด ครั้งหนึ่งๆตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป ให้คำนวณหักไว้ในอัตราร้อยละ 1 บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล หรือนิติบุคคลอื่น ซึ่งเป็นผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 วงเล็บ 2 ถึงวงเล็บ 8 แห่งประมวลรัษฎากร เช่น ค่าเช่า ค่าจ้างทำของ เงินรางวัล ส่วนลด เป็นต้น ให้กับนิติบุคคล เช่น บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล มูลนิธิ หรือสมาคม ให้คำนวณหักภาษี ณ ที่จ่ายตามคำสั่งอธิบดีกรมสรรพากร ตามมาตรา 3 เตรัสสะ โดยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และอัตราที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ ผู้มีหน้าที่หักและนำส่งต้องยื่นแบบแสดงรายการภงด 53 ภายใน 7 วัน นับแต่วันสิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายเงิน ณ สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือธนาคารพาณิชย์ไทยต่างๆ หรือยื่นแบบผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้ขยายกำหนดเวลาการยื่นแบบและชำระภาษีออกไปอีก 8 วัน นับแต่วันพ้นกำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการตามที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้สำหรับการยื่นแบบแสดงรายการระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ถึงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2557
การเตรียมข้อมูลและเอกสาร โดยเตรียมข้อมูลการจ่ายเงิน และหลักฐานการหักภาษีณที่จ่าย เพื่อนำไปกรอกในแบบภงด 53 เช่น ชื่อผู้รับเงินได้ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลักของผู้รับเงินได้ หรือผู้ถูกหักภาษีณที่จ่าย วันเดือนปีที่จ่าย เป็นต้น หมายเลขผู้ใช้ และรหัสผ่านของผู้จ่ายเงินได้ ซึ่งได้รับจากกรมสรรพากรทางอีเมล แล้วเข้าเว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th เลือกยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมใบแนบ ที่หัวข้อ แนะนำบริการ แล้วเข้าไปที่รายละเอียด เลือก แนะนำโปรแกรม เพื่อดาวน์โหลด โปรแกรมใบแนบแบบภงด53เลือก ดาวน์โหลด โปรแกรมใบแนบภงด53เลือก Run เพื่อติดตั้งโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือเลือก Save เพื่อนำไฟล์ไปติดตั้งที่เครื่องคอมพิวเตอร์อื่น แล้วเลือก Start เพื่อติดตั้งโปรแกรม และเลือก โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นการดาวน์โหลดโปรแกรมใบแนบ หลังการติดตั้งโปรแกรมใบแนบเรียบร้อยแล้ว เมื่อต้องการเรียกใช้โปรแกรมใบแนบภงด53เพื่อบันทึกข้อมูลในใบแนบ ให้เข้าไปที่ Start โปรแกรม เลือก RDINet เลือกภงด53หน้าจอจะแสดงแบบภงด53เพื่อให้บันทึกข้อมูล ขั้นตอนบันทึกข้อมูลแบบภงด53ให้บันทึกข้อมูลของผู้มีหน้าที่หักภาษีณที่จ่าย หรือผู้จ่ายเงินได้ เช่น เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก สาขาที่ประสงค์จะยื่นแบบ หรือกรณีเป็นสำนักงานใหญ่ ให้บันทึกเป็น 0 และเลือกสถานะการยื่นแบบ เช่น แบบยื่นปกติ หรือยื่นเพิ่มเติม กรณียื่นเพิ่มเติมต้องระบุครั้งที่ยื่นด้วย และเลือกเดือนปีที่จะยื่นแบบ เลือกตกลงเพื่อไปบันทึกใบแนบ เมื่อเข้าสู่โปรแกรมใบแนบ เลือก เพิ่ม เพื่อบันทึกรายละเอียดข้อมูลของผู้ถูกหักภาษีณที่จ่าย หรือผู้รับเงิน ได้แก่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก ชื่อ ที่อยู่ วันเดือนปีที่จ่าย ประเภทเงินได้ อัตราภาษี จำนวนเงินที่จ่าย จำนวนภาษีที่หัก และเงื่อนไขการหัก แล้วเลือก ตกลง เมื่อบันทึกเสร็จในแต่ละราย ข้อมูลจะถูกเก็บบันทึกไว้ทางด้านบนของใบแนบ หากต้องการบันทึกผู้ถูกหักภาษีณที่จ่ายรายต่อไป ให้เลือก เพิ่ม และบันทึกข้อมูลของรายต่อไป กรณีมีการแก้ไข ให้เลือกข้อมูลผู้ถูกหักภาษีณที่จ่ายที่ต้องการจะแก้ไข แล้วเลือกปุ่มคำสั่ง แทรก เมื่อต้องการแทรกรายการ หรือแก้ไข หรือลบ หรือยกเลิก ตามที่ต้องการ และหากต้องการพิมพ์ใบแนบ เลือก พิมพ์ โปรแกรมจะพิมพ์ใบแนบตามที่ได้บันทึกไว้ เมื่อทำการบันทึกข้อมูล ผู้ถูกหักภาษีณที่จ่ายครบถ้วน เป็นที่เรียบร้อย เลือกใบหน้า เพื่อทำการจัดเก็บข้อมูล ระบบจะแสดงใบหน้า ซึ่งปรากฏข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล เช่น จำนวนราย จำนวนเงินที่จ่าย จำนวนเงินภาษีที่หัก แล้วเลือกจัดเก็บ เพื่อเลือก Directory สำหรับจัดเก็บข้อมูล แล้วเลือกตกลง เพื่อจัดเก็บข้อมูลใบแนบ หน้าจอจะแสดงผลการจัดเก็บข้อมูล โดยแสดงการจัดเก็บไว้ที่ Drive C Program Files RDINet โดยระบบจะตั้งชื่อไฟล์ที่จัดเก็บให้อัตโนมัติ ซึ่งชื่อไฟล์ประกอบด้วย หมายเลขผู้ใช้ เป็นเลขประจำตัวผู้เสียภาษี 13 หลัก ตามด้วยหมายเลขสำนักงานใหญ่ ประเภทแบบเป็น P53 ปีภาษี เดือนภาษี แล้วเลือกพิมพ์ หากต้องการพิมพ์ไว้เป็นหลักฐาน หรือเลือกออกเมื่อจบการทำงาน การเตรียมข้อมูลและเอกสารเมื่อต้องการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต คือ ข้อมูลใบแนบหรือไฟล์ใบแนบ หมายเลขผู้ใช้ รหัสผ่าน ขั้นตอนการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต เมื่อต้องการยื่นแบบเข้าเว็บไซต์กรมสรรพากร www.rd.go.th เลือกยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต ที่หัวข้อบริการยื่นแบบ เลือกทำรายการต่อ เลือกแบบที่ต้องการยื่น คือ ภงด 53 ระบบจะแสดงหน้าจอให้ ใส่หมายเลขผู้ใช้และรหัสผ่าน เลือกตกลง ระบบจะปรากฏหน้าแบบภงด 53 พร้อมกับรายละเอียด ชื่อที่อยู่ของผู้หักภาษีณที่จ่าย สถานะการยื่นแบบ เช่น ยื่นปกติ เดือน ปีที่จะยื่นแบบให้โดยอัตโนมัติ แต่หากต้องการยื่นเพิ่มเติม ให้เลือก ยื่นเพิ่มเติม พร้อมระบุครั้งที่ยื่น เลือก Browse แล้วเลือก Drive C เลือกโปรแกรมไฟล์ เลือก RDINet และเลือกไฟล์ข้อมูลที่เราจัดเก็บไว้ เลือก Open และเลือก Upload ใบแนบตามลำดับ ระบบจะดึงข้อมูลให้มาปรากฏในหน้าแบบที่สรุปรายการภาษีที่นำส่ง ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง เมื่อถูกต้องเลือกตกลง ระบบจะแสดงหน้าจอยืนยันการชำระภาษี เลือกพิมพ์แบบ ระบบจะปรากฏหน้าแบบภงด 53 พร้อมหมายเลขอ้างอิงการบันทึกแบบ และหมายเลขอ้างอิงการยื่นแบบ แล้วสั่งพิมพ์แบบ จากนั้นระบบจะแสดงข้อความยืนยันการชำระภาษี เพื่อให้เลือกช่องทางการชำระภาษีได้แก่ ชำระภาษีผ่าน e-payment บัตรเครดิตบนอินเทอร์เน็ต ชำระภาษีช่องทางอื่น รวมรายการหากมีการยื่นแบบอื่น ๆ ที่มีกำหนดระยะเวลาสิ้นสุดในคราวเดียวกัน ยังไม่ชำระ หากไม่ประสงค์จะชำระภาษีทันที